จะมีการประชุมภายในกับหัวหน้าพรรค ที่ได้ประกาศไปแล้วนะครับ
ภาพการจับไม้จับมือเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือภาพตอนที่ไปคุยกันที่ร้านอาหารในการที่จะจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลทีนี้คุณผู้ชมครับผมให้ดูภาพที่คุณพิธาโพสต์หน่อย
ครับ อ่า ครับ อ่า
เพราะว่าหลังจากที่คุยกันเสร็จสรรพเนี่ย คุณพิธาโพสต์ภาพนี้
โพสต์ เมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมา
ใช่พร้อมกับข้อความที่บอกว่า
ครับ
การจัดตั้งรัฐบาลของผมมีเอกภาพชัดเจนมีแผนงานเป็นรูปเป็นร่างขอประชาชนภาคประชาสังคมภาคธุรกิจนักลงทุนและมิตรประเทศสบายใจในเสถียรภาพและศักยภาพของประเทศไทย
ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ 10 โมงขอเชิญทุกคนร่วมติดตามการแถลงข่าว MOU จัดตั้งรัฐบาล และ 5 โมงเย็นจะไปขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยตัวเอง
ครับ
ในพื้นที่นนทบุรี
อ่ะด้อมส้มนะด้อมส้มนะ
อย่าบอกนะขึ้นรถแห่อีกรอบเหรอ
ขึ้นรถแห่ที่นนทบุรีนะเขาคงไปรอกันเยอะล่ะด้อมส้มนะ5
เพราะฉะนั้น
โมงเย็น
5 โมงเย็นน่าจะคึกคักกันคุณผู้ชมครับ
ครับ
แต่ทีนี้ผมย้อนนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมบางคนอาจจะเพิ่งเปิดมาดูข่าวของเราเนาะ
อ่า ครับ
ก่อนที่จะมีภาพนี้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ย ทางพรรคก้าวไกลเขาก็นัดให้แกนนำพรรคต่างๆมาคุยกันที่ร้านอาหารนี่เป็นภาพตอนประมาณบ่าย
อืม
3ที่คุณพิธามาถึงนะครับ
ครับ
เจอนักข่าวคุยกันเล็กน้อยแล้วก็ขอเข้าไปตรวจงานดูความเรียบร้อยข้างในร้าน
อืม
ทีนี้หลังจากที่คุณพิธาเนี่ยคุยกับนักข่าวและเข้าไปในร้านไม่นานแกนนำของพรรคต่างๆ
ครับ
ก็ค่อยๆมากัน
นี
นี่คนนี้พี่หนุ่มบอกมาคนแรก
่ มาคนแรก
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ครับ
มาปุ๊บกระเช้าแสดงความยินดีกับคุณพิธา
ครับ
นะเพราะว่าถ้าฟังซุ้มเสียงของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับสวเท่าไหร่เพราะว่า ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปพูดคุยขอเสียงกับสวบางคนให้เพราะว่าพรรคพวกท่านเยอะ
อ๋อว่าอย่างนั้น
ว่าอย่างนั้นก็คุณพิธาฟังแล้วก็คงแบบใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึงคุณผู้ชมหลังจากนั้นครับ
ครับ
คุณวันมัวหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติก็มานะครับแล้วก็ตามด้วยคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ครับ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์อะไรก็มากันในช่วงเวลาใกล้ๆกันนี่ก็มากันหมด
มีคุณกันดีสืบแสงเลขาธิการพรรคเป็นธรรมด้วย
พรรคเป็นธรรมก็มานะครับเมื่อวานนี้แล้วก็พอมาคุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่ก็ถ่ายภาพให้นักข่าวได้เก็บภาพได้เก็บบรรยากาศอะไรกันไปคุณผู้ชม
ครับ นี่เป็นบรรยากาศก่อนที่จะมีการคุยกัน
ทีนี้ มาถึงไฮไลท์แล้ว
ครับ
เรามีแมวไปอยู่ใต้โต๊ะ จะมาเล่าให้ฟังไม่หนุ่มแหละที่บอกว่า
ครับ <laughs>
<laughs> รู้อะไรมานะ
ไม่ใช่เอาจริงๆคือถ้าเรียงตามลำดับนะถ้าเรียงตามลำดับเมื่อวานนี้แกนนำแต่ละคนเจ้าบ่าวก็คือคุณพิธาก้าวไกลเนี่ยก็ไปดูความพร้อมถูกไหมบรรดาเจ้าสาวก็มาเสร็จสรรพปั๊บเนี่ยก็ขึ้นไปที่ชั้น 2 นี่เป็นบรรยากาศของชั้น2แต่ว่าได้มีการคุยไปบ้างบางส่วนแล้วนะเพราะว่าแกนนำเนี่ยค่อยๆทยอยมาก็มีการคุยกันไปบ้างบางส่วน
ครับ ชั้น 2ของร้าน ครับ
จึงอนุญาตให้นักข่าวเนี่ยขึ้นไปเก็บภาพให้แค่ช่างภาพ2กล้องกับภาพนิ่ง1คนขึ้นไปเก็บภาพเพราะห้องค่อนข้างแคบ
ครับ
แต่ว่าในวงการคุยเนี่ยมีการคุยกันอยู่หลายเรื่องหลายเรื่องมากที่มีการคุยกันว่าจะทำยังไงอะไรยังไงก็มีข้อเสนอ
พูดตรงนี้ได้ใช่ไหม
พูดได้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 ในวงของการคุยของ6พรรคเนี่ยคุยอะไรกันบ้างเท่าที่โทรเช็คแล้วก็สอบถามนะแล้วก็คุยกันเนี่ยหนึ่งมันมีหลายเรื่องที่คุยกันอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาปากท้องก่อน
<laughs> อ๋ออันนี้แน่นอนเพราะว่าคนไทยหลายคนเกือบทุกคนน่ะสะท้อนมาก่อนหน้านี้เห็นไหมที่เราเวลาไปถามว่าอยากให้ว่าที่นายกหรือรัฐบาลชุดใหม่แก้ปัญหาอะไรตบกระเป๋าเลยครับว่าตอนนี้กระเป๋าแฟบอยากให้ดูแลเรื่องของปากท้องสินค้าราคาแพงค่าครองชีพสูง
ใช่ ครับ ปากท้องที่มีการคุยกันเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟก่อนเรื่องใกล้ตัวก่อนเมื่อวานนี้ในวงประชุมของโต๊ะนี้มีการคุยเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ถูกไหมฮะจะทำยังไงดีมีคุยเรื่องของสุราก้าวหน้า
อันนี้ก็คือผลักดันโดยก้าวไกลอยู่แล้ว
โดยก้าวไกลอยู่แล้วมีคุยเรื่องของสุราก้าวหน้าแต่ทีนี้พอสุราก้าวหน้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็บางพื้นที่เมื่อกี้แพนเห็นทาง อาจารย์วันนอร์ถูกไหมฮะกับคุณกันทีของพรรคเป็นธรรมเนี่ยเขาอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาบอกเอ๊ะถ้าสุราก้าวหน้าเนี่ย3จังหวัดไม่ได้นะ
ครับ ครับ <coughs> ครับ
ผิดกฎนะก็ไม่เป็นไรก็มีการท้วงติงกันบ้างเพราะว่าบางข้อเสนอบางนโยบายก็มีการท้วงติงกันแล้วก็มีคุยเรื่องของอะไรมีเรื่องของสิทธิในการแสดงออกแต่คำว่าสิทธิในการแสดงออกยังไม่ได้มีการลงละเอียดว่าเอ๊ะสิทธิในการแสดงออกสิทธิเสรีภาพคืออะไรยังไงมีคุยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้คุยกันว่าลงรายละเอียดว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญยังไงบ้างคุยเรื่องปัญหาสังคม
ครับ อ๋อ ครับ
เป็นปัญหาสังคมที่มีการคุยกันเยอะในโต๊ะประชุมนี้คือยาเสพติด
โอ้ที่มันกำลังเป็นปัญหาทุกหย่อมย่าเลยนะ
ใช่มีเรื่องคุยจะแก้ปัญหายาเสพติดเนี่ยมีข้อเสนอจะให้เอามาเป็นวาระ MOU ด้วยว่าจะทำยังไงอันนี้คือเรื่องของสังคมมีคุยเรื่องของสมรสเท่าเทียม
อันนี้ก้าวไกลก็พยายามผลักดันอยู่แล้วเหมือนกัน
แล้วก็คุยกันเรื่องของ ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
อันนี้ก็ชัด
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณพริษฐ์ไอติมก็บอกว่าถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลจะดูกลาโหมภายใน1
ครับ
ปีเนี่ยก็จะมีการยกเลิกเรื่องของการจับใบดำใบแดง
มิฉะนั้นแล้วจริงๆคุยกันมากกว่านี้อีกนะแต่ว่าพวกผมนะก็แอบไปเป็นวิญญาณได้แค่บางส่วน <laughs> คุยจริงๆคือคุยกันมากกว่านี้ก็มีเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเดี๋ยว เมื่อวานคุยกว้างๆเดี๋ยววันนี้ก็ไปแถลงเรื่องของ MOU ที่มีการคุยกันเมื่อคืนและ 10 โมงจะเป็นยังไงอะไรยังไงกันต่อ
คงจะมีรายละเอียดถูกไหม
ถูกต้อง
คุณผู้ชมทีนี้ครับอันนี้ให้พี่หนุ่มได้เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเขาคุยอะไรกันบนโต๊ะอาหารทีนี้ผมขอพากลับมาดูตรงนี้หน่อย
ย้อนกลับมาใช่
นะกลับมาบนโต๊ะอาหารหลังจากที่คุยกันเรื่องของโต๊ะอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยอย่างที่พี่หนุ่มบอกแหละว่าพอมันเริ่มที่จะเห็นหน้าตาว่า
ครับ
เนี่ย MOU อ่ะ
ใช่
ที่บรรดาพรรคร่วมเขาจะมาลงนามกันว่าโอเค
ครับ
roadmap นะถ้าเกิดอยู่กับก้าวไกลเราจะเน้นเรื่องของปัญหา 1 2 3 4 อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับ
หลังจากนั้นคุณพิธาก็บอกอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่ตอนนี้ก้าวไกลพยายามที่จะชี้แจงหรือว่าอยากจะให้นักลงทุนภาคธุรกิจได้
ครับ
มีความชัดเจนหรือว่าสบายใจมากที่สุด คุณพิธาเมื่อคืนนี้พูดอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ว่าอยากจะให้นักธุรกิจหรือว่าภาคธุรกิจคือตอนนี้กำลังรอดูว่าอาจจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นหรือไม่อะไรยังไงนักข่าวที่เจอคุณพิธาเมื่อคืนนี้ก็เลยถามว่าที่นายกมีอะไรอยากจะฝากถึงภาคธุรกิจบ้าง
ครับ
ลองฟังคุณพิธาตอบครับ
ว่าที่นายกบอกอะไรกับประชาชนนิดนึงค่ะ
ก็มั่นใจได้ในเอกภาพแล้วก็ความชัดเจนในการทำงานของพรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลอยู่ตรงนี้ครับผมคิดว่าก็จะมีข่าวดีค่อยๆมาเรื่อยๆขอให้ประชาชนภาคเอกชน แล้วก็นักลงทุนทุกคนสบายใจได้นะครับว่าไม่ได้มีความไม่แน่นอนอะไรอย่างที่อาจจะมีความวิตกกังวลนะครับ ก็จะพยายามให้มีเสถียรภาพในการบริหารประเทศให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
ค่ะอุบัติเหตุทางการเมืองก็จะไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็คือเมื่อวานนี้คุณพิธาก็คือคุยกับ6พรรคเคลียร์ใจให้รู้เรื่องกันก่อนนะครับ
ครับ อ่า
เรื่องของการประสานกับสวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับแต่จริงๆแล้ว มีการส่งเทียบเชิญเพิ่มเติมอีก2พรรค
ครับ
ก็คือ2พรรคเล็กพรรคเพื่อไทยรวมพลังกับพรรคพลังสังคมใหม่
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ารวมพรรคเล็กเพิ่มไปอีก2พรรค
ครับ
เสียงจะตามหน้าจอ313เสียงกับ8พรรคการเมือง เดี๋ยววันนี้ทั้ง8พรรคการเมือง ก็จะร่วมแถลงกันอย่างที่บอกแหละก็คือว่าพอมันมี MOU อะไรต่างๆเนี่ย10 โมงเขาจะคุยกันที่
ครับ
โรงแรมโอกุระเพรสทีจอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ครับครับ
ไปไหม
ไป
อนุวัฒน์ไปนะฮะ
ไปทุกวันแหละครับแต่เราไม่ได้บอกว่าเราไป
ฝากดูด้วยนะ
ได้ฮะทีนี้คุณผู้ชมฮะวันนี้คนจะได้เห็นภาพ8พรรคเขาจับมือจับไม้จับมือกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสัญญาว่าเป็นฉันทามติของเราจะ8พรรคจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเอาเท่านี้ก่อน313
ครับ ครับ
เสียงทีนี้คนก็มักจะถามว่าเฮ้ย8พรรคนี่เขาแบ่งเก้าอี้กันยังไงล่ะมีแต่คนถามเรื่องแบ่งเก้าอี้ซึ่งใน
เออ
โต๊ะอาหารเมื่อวานรวมถึงโต๊ะประชุมเมื่อวานไม่ได้มีการคุยถึงการแบ่งเก้าอี้นะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้นะ
ถูกไม่ได้มีการคุยถึงการแบ่งเก้าอี้คุณผู้ชมฮะแต่คุยว่างาน
ครับ
1 2 3 4 5 ซึ่งเป็นนโยบายหลักๆที่รัฐบาล8พรรคเนี่ยจะเข้ามาทำเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ว่าเรื่องของยาเสพติดเรื่องค่าน้ำค่าไฟเรื่องอะไรยังไงเนี่ยอะไรจะเรียงลำดับความสำคัญที่เขาจะเข้ามาแก้ปัญหาให้แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่วายหรอกการเมืองก็ต้องถามถึงเก้าอี้คุณโจคุณผู้ชม
ถูก
ถูกว่าเอาแล้วใครจะมานั่งเก้าอี้ไหนเพราะถ้าไปนั่งเก้าอี้เนี่ยมันมีผลต่อนโยบายของแต่ละพรรคที่เคยหาเสียงกันไว้
แล้วที่สำคัญรอบนี้ทั้งก้าวไกลกับเพื่อไทยเสียงคู่คี่กันมากนะ
มิฉะนั้นคุณผู้ชมฮะมันก็มีกระแสข่าวลือนะอันนี้ใช้กระแสข่าวลือแล้วไม่ได้เป็นดีลที่เกิดขึ้นในโต๊ะอาหารแล้วก็โต๊ะที่คุยนะอาจจะไปดีลกันนอกรอบหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามันจะมีตำแหน่งบางตำแหน่งบางกระทรวงที่ก้าวไกลก็อยากได้เพื่อไทยก็อยากได้
ครับ ทับซ้อนกันอยู่
ทับซ้อนกันอยู่อ้าวยกตัวอย่างฮะถ้ายกตัวอย่างนะเขาก็บอกเลยฮะเก้าอี้ที่คนอยากได้นั่นก็คือ เอ๊ะ ก้าวไกลเนี่ย คุณพิธาเนี่ยคุณผู้ชมฮะอาจจะเป็นนายกด้วยและควบกลาโหมด้วยหรือเปล่า
อันเนี้ยออกข่าวนี้ออกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ
ถูกต้องออกมาตั้งแต่ต้นแล้วก็นักข่าวก็พยายามถามตั้งแต่ต้น
ครับ
ถูกไหมฮะแต่คุณพิธาก็มักจะบอกว่าผมเอานโยบายเป็นหลัก ผมย้ำว่าผมต้องเอานโยบายเป็นหลักนะครับเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีกระแสข่าวนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามันมีนโยบายหลายนโยบายของก้าวไกลที่เขาจะเดินหน้าคือปฏิรูปกองทัพถูกไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็ทางก้าวไกลอยากได้อะไรอยากได้มหาดไทย
เพราะว่า
เพราะว่าเขาก็บอกแล้วไงเลือกตั้งผู้ว่า
ทุกจังหวัดให้เลือกผู้ว่ากันเอง
แล้วเรื่องของปราบไอ้ธุรกิจสีทงสีเทาอะไรอย่างเงี้ยมาดูตำรวจด้วยไง
อ๋อ
ถูกไหมล่ะเขาก็อยากได้ตรงนี้
ครับ
ที่สำคัญก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ก้าวไกลเคยหาเสียงไว้ ผมอยากได้ตีคลัง
รัฐมนตรีคลัง
แล้ววางใครไว้รู้ไหมก็มีการแซวกันคุณสิริกัญญาตันสกุลที่มาขึ้นเวทีดีเบตไงขึ้นเวทีดีเบตของช่องวันน่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนที่สวยๆขวามือด้านล่าง
ใครครับ ของช่องวันน่ะ
นี่ฮะ
สวยด้วยเก่งด้วย
สวยด้วยเก่งด้วยเธอเก่งมากนะคุณผู้ชมนะคนนี้เขาบอกว่าพิธาเนี่ยสมมติพิธา100นะคนนี้พัน
โอ้คือความรู้ทางด้านการคลังใช่ไหม
ความเก่ง การคลังเศรษฐกิจเนี่ยเธอเป็นคนเก่งมากนะครับคนนี้เขาก็วางเอาไว้
ครับ
เป็นรองหัวหน้าก้าวไกลอาจจะมานั่งรัฐมนตรีคลังแต่ตอนนี้อันนี้แค่เป็นข่าวลือนะคุณผู้ชมฮะเพราะอะไรมันมีข่าวลืออีกกระแสหนึ่งเหมือนกันบอกว่าเพื่อไทยก็อยากได้กระทรวงหลักๆเหมือนกันเพราะว่าคะแนนอย่างที่คุณโจบอกอ่ะ
มันคู่ขี้กันนะ
มันสูสีคู่ขี้กันคุณผู้ชมดูหน้าจอที่เพื่อไทยเขาอยากได้
คลังเหรอ
คลังพลังงานคมนาคม
คือคลังเนี่ยมันสามารถซื้อใจคนไทยได้เวลาออกนโยบายอะไรต่างๆมาเราจะไม่ใช้คำว่าประชานิยมเนาะแต่ว่าจะเป็นนโยบายที่อย่างเช่นช่วยค่าครองชีพ
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันจะเคลมได้ว่านี่มาจากพรรคไหน
เอาพลังงานอย่างเงี้ยถูกไหมฮะคุณผู้ชมลดหน้าค่าน้ำค่าไฟอะไรยังไงมันก็ซื้อใจได้แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีบางกระทรวงที่ทางก้าวไกลเขาก็อาจจะกังวลนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่ากระทรวงอย่างพลังงานเองอะไรเพราะว่า มันมีกลุ่มทุนอยู่ไง
ครับ
และเขาจะเข้าไปรื้อกลุ่มทุนพวกนี้กลัวว่าจะทำไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะเน้นย้ำว่าข่าวลือ
มีกระทรวงที่ไม่แย่งกันไหม
ก็ <laughs> มีแหละมีแต่ว่าเดี๋ยวก็ไปว่ากันเพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าดูตามไทม์ไลน์อ่ะคุณผู้ชมฮะตามไทม์ไลน์เนี่ยต้องฝ่าด่านเลือกนายกให้ได้ก่อน
ครับ
เลือกนายกให้ได้ก่อนจะเห็นหน้าตานายกเนี่ยก็ประมาณสิงหามิฉะนั้นเนี่ยกระทรวงต่างๆเนี่ยหน้าตารัฐมนตรีที่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะเห็นประมาณปลายกรกฎาสิงหานั่นแหละว่าใครจะได้กระทรวงไหนใครนั่งข่าวลือจะสะพัดกันอีกรอบหนึ่ง
แต่ผมว่านะ มันต้องคู่กันนะเพราะว่าถ้าคุยเรื่องกระทรวงไม่ลงตัว
ครับ ถูกต้อง
ก็สำคัญกับตอนที่ยกมือโหวตเหมือนกันนะ
เอาจริงๆมันก็คือการเมืองอ่ะมันก็คือการเมืองอ่ะมันก็ต้องตกลงว่าฉันอยากดูนโยบายตรงนี้อยากขอตรงนี้ได้ไหมอะไรไงก็ตกลงกัน
นี่เห็นไหมเบื้องหน้าก็แบบชื่นมื่นแบบนี้เบื้องหลังนี่ก็วิ่งกันฝุ่นตลบเหมือนกันอันนี้คือข้อเท็จจริงของการเมืองคุณผู้ชมครับ
ถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะ ถูกต้อง
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้